จังหวัดพะเยา ยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรจากฟาร์มสู่ผู้บริโภค เพิ่มศักยภาพการผลิตลำไยคุณภาพ สำนักงานเกษตรจังหวัดพะเยา ได้ดำเนินการพัฒนาลำไยคุณภาพ โดยเน้นการผลิตลำไยสดช่อ ที่มีความปลอดภัยและผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ผ่านโครงการยกระดับคุณภาพสินค้าเกษตรจากฟาร์มสู่ผู้บริโภค กิจกรรมหลักการเพิ่มศักยภาพการผลิตลำไยคุณภาพ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มรวมพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อย ไร่ เกษตรกร สองร้อยสิบ ราย ครอบคลุมในพื้นที่ ห้า อำเภอของจังหวัดพะเยา ได้แก่ อำเภอดอกคำใต้ อำเภอเชียงคำ อำเภอจุน อำเภอภูซาง และอำเภอเชียงม่วน รวมไปถึงการสร้างการรวมกลุ่มเกษตรกร เพื่อสร้างการเชื่อมโยงเครือข่ายองค์ความรู้ด้านการพัฒนาการผลิต เครือข่ายการตลาด เพื่อให้เกษตรกรผู้ปลูกลำไยสามารถผลิตลำไยสดช่อคุณภาพ โดยการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มมูลค่าให้แก่ตัวสินค้า ตลอดจนการบริหารจัดการตลอดห่วงโซ่คุณค่า และเชื่อมโยงการผลิตไปยังเศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรมีองค์ความรู้ในการบริหารจัดการ และสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน จังหวัดพะเยาจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชน ผู้ประกอบการ ผู้บริโภคในพื้นที่จังหวัดพะเยา และต่างจังหวัดที่สนใจผลผลิตลำไยคุณภาพ ประสานงานผ่านสำนักงานเกษตรอำเภอทั้ง ห้า อำเภอดังนี้ค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอดอกคำใต้ สำนักงานอำเภอเชียงคำ สำนักงานเกษตรอำเภอจุน สำนักงานเกษตรอำเภอภูซาง สำนักงานเกษตรอำเภอเชียงม่วน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน